行くっきゃない、やるっきゃない、負けっこない、止まらない、最後まで。一人じゃない、寂しくない、まだまだワクワク冒険終わらない。キラリ朝日、ひなぎタウン、今日も元気かピカチュウ。やる気元気リュックに詰めて、俺は今日も誓うよ。ピンチとチャンス裏表、勝つも負けるも俺次第。強さ優しさ眩しい笑顔、胸のマップで見つけるぜ。もっともっと高く目指せ、俺はチャレンジャー。行くっきゃない、やるっきゃない、負けっこない、止まらない、いつだって支えたい、守りたい、君が傷ついた時は振り向かない、うつむかない、へこたれない、諦めない、信じてる、焦らない、慌てない、いつも遥かな夢目指して。
สวัสดีครับ วันนี้กับมุกกับผมมิสเตอร์บีท MC แค่นี้เกมอีกครั้งนะครับนี่เราก็อยู่กับเกม Pokemon Emerald VERSION ใน part ที่ 10 กว่า 10 เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ โอเค ใน part นี้จะเป็นไงนั้นไปรับชมกันเลย let's go และระหว่างนี้ก็อาจจะมีเสียงแทรกสักหน่อย ขอโทษที ขอโทษจริงๆ โอเค ผมก็ได้ไปหาฟาร์มของมาเล็กน้อย แล้วก็ได้มาน้อยมาก โอเค และเราจะมาสู้ยิมนกกันใช่ไหม เนื่องจากนักคูล่า speed ต่ำเกิน 17 แล้วก็เป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งในการสู้กับโปเกมอนนกเท่าไหร่ เราก็เลยจะเปลี่ยนเอาเจ้านี่ออกมา นั่นก็คือ อะไรวะ โอซูบะเมะคุง โอเค โอเคเลย จังหวะนี้ก็ไปสู้กับยิมกันเลย let's go ดีวอนสเกปไปเลย จึ๊บอะจับ เราจะไม่พลาดแม้แต่คนเดียว โอเค ลุยเลย ลุยลุยลุย ใจมาเว้ย Thunderbolt นัดเดียวจอดแน่นอน นะฮะ รับประกัน เลเวล EXP 1080 เยอะอยู่นะ โอเค ตัวนี้มาเลย มาเลย let's go ดักทีโอกับไอ้นกเมฆตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ ดักทีโอโดน Spark ไปส่วนนกเมฆน้อยก็โดนปีกโจมตี มีตั้ง6ตัวเลยเว้ย โอ้ยตีไม่ตายด้วย Thunderbolt ใส่สกายมอลลี่มันชื่อว่าอะไรนะชื่อญี่ปุ่นมัน เอมูโดเอมูโด เอมูโดตายแล้ว โทเปียส Quick Attack ใส่นกตัวน้อย ส่วนอะไรวะโอซูบะเมะใช้ Wing Attack ใส่โทเปียส ตายแซะ อ้าวไม่ตายวะ โดนเลซอนรีฟ Thunderbolt ใส่ตัวเล็กนั่นส่วน Wing Attack ใส่โทเปียส โอเค level up แล้ว Wing Attack เรียบร้อยครับ level up เหมือนกัน Shock Wave Steel Wing ไม่โดน มันไม่ใช่ Shock Wave Thunderbolt เลยแหละ Shock Wave มันเบาไปสินะเพื่อน แต่มันก็แรงนะสำหรับยิมนี้ โอเคเอาโคโคโดระมามันใกล้จะพัฒนาแล้ว โอเค ทางไหนล่ะทางนี้อย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้โอเค ยิมต้นไม้ อ่าฮะ กำแพงศิลาปีกโจมตี ไม่ตายครับ กำแพงศิลาอัดไปเลย ตีโดนไหมไม่โดนชิบหายเอาไหม ปีกโจมตีก็เอาอีกรอบหนึ่งให้มันตาย โอเค ส่วนอันนี้หวังว่าจะตีโดนนะ อูฟ ไม่โดนอีกแล้วอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรตีเพลิเปอร์ก็ได้ ใช้ท่าหมอกเพื่อมันทำอะไรได้เนี่ยไม่รู้ อ่านภาษา เอฟเฟกต์พวกนี้ไม่ค่อยจะได้ อ่านได้แต่แปลไม่ออกโอเค โอ้โอมันป้องกันไว้เฮ้ ดีอยู่มันไม่ป้องกันทั้งสอง โอเคล็อกท็อปใหม่ส่วนนี้ก็ Quick Attack ใส่โอซูบะเมะเลย เรียบร้อยโอเคแพ้ไปหนึ่ง ไอ้นี่ก็อย่าป้องกันตัวสิ ปีกโจมตี <coughs> เป็นหวัดนะครับวันนี้ เมื่อวานก็อยากจะทำคลิปอย่างนั้นแต่ว่าเป็นหวัดก็เลยไม่ได้ทำนะครับ โอเค ปีกโจมตีไปเลยโอ้ยมัน Protect อีกแล้ว บ้านคุณขายสบู่แล้วครับ ทำไมน่ะเหรอก็สบู่ Protect ไง โอเคตายละ ไปเลย อ้าว เราต้องมาเอา ทำอะไรวะตรงนี้อ๋อ จำได้แล้ว นึกออกแล้วไม่ใช่จำได้นึกออกเว้ยเขาต้องเรียกว่านึกออก เฮือกตีเกือบตายเลย อะโอรู้ท่าว่าจะไม่ค่อยไหวซะแล้ว เฮือกตายเลย ตายเยย12เองเหรอมาแบ่ง XP กันกับวาคาชโมเลยไหม แบ่งกันกับวาคาชโมนะ โอเค Overheat อ้าวหัวร้อนเกมมิ่งว่าจะใช้ท่าหัวร้อนเกมมิ่งอ่ะ Overheat ไปเลยหัวร้อนเกมมิ่ง โอเคตายแล้วเรียบร้อย โอเค ขึ้นมาทำไงต่อเนี่ยฮะ อย่างนี้ ขึ้นมาโอเค ลงมาเอาใหม่อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้แหละเดี๋ยวก่อนจะมาสู้ขอฮิวแป๊บ ลีลาเหลือเกิน เรานี่มันลีลาจริงๆ โอเค part นี้เรามาเพื่อสู้ยิมใช่ โอเค ไปลุยลุยลุย เข้าบ้านทำไมจุนจานบ้านเขาไม่ดี เด็กดีทุกคนอย่าจุนจ้านบ้านคนอื่นนะครับ โอเคบ้านเพื่อนไปเล่นได้แต่อย่าขโมยของเขา เข้าใจไหมอยู่ไหนทางออกอยู่นี่นั่นแหละ ไปอีกขึ้นขึ้นนะรัวๆเอาจะลงทำไมเรา นี่ ไปเข้าไปสิ ตัวแรกเขาใช้ตัวอะไรวะลืมละไม่เป็นไรเพื่อความแน่ใจเราต้องใช้โปเกมอนไฟฟ้าลุยก่อนโอเคมาลุยกันเลย Winona มาเลยยิมลีดเดอร์ Winona โอเคโปเกมอน แบบนี้เหรอเอา Thunderbolt ไปกิน ฮ่าฮ่าฮ่า อาเตเรีย ตัวไหนดีวะไปเลยโอซูบะเมะ บอกตรงครับยิมนี้แม่งยากสำหรับผมมากเลย ใช้ท่านี้แล้วกันโอ้โหแทบไม่ได้ช่วยเลย บ้า โอ้โห อีกทีหนึ่งอู้ตายชิบหายเอ้ย ไปไปไปตัวนี้ไปเลย ล็อกท็อปมันเป็นโปเกมอนบินอยู่โอเค เครื่อง ไม่ ทำไมนายต้องทำรุนแรงกับโปเกมอนของฉันด้วย Thunderbolt มา skill แรก ตายอีกแล้ว Holy shit โอ้ตายละ ไปเลยโตขึ้น พระเจ้า นายทำร้ายฉันมากเลยนะ โอเคมันใช้ท่านั้นไปแล้วก็ Take Down ไม่โดน โอ้ยิมนี้คงมาโชว์กากแน่เลย โอ้ my god เฮือกโดนไฟเผา ลมหายใจมังกร ไอ้บ้า อากา double kick เสียเลยเฮือกโอ้โห ยิมนี้มันช่างทารุณและโหดร้ายสำหรับเราเหลือเกิน นี่เอาไปกินโอ้โหเข้าแค่นี้อย่าตีมันเลย โอเคครับแพ้ไปครับตาแรกครับเรามาดูความสามารถมันเฉยๆนะครับก็ขอไปเก็บเวลสักแป๊บหนึ่ง โอเคก่อนมาสู้ยิมไปเก็บเวลก่อน โอเคครับ มาเก็บเวลกันก่อน ที่จะไฟ เช ไอตัวนี้นี่ต้อง up speed กับป้องกันซะแล้ว ไม่ไหวไอโคโค่ วินกูครับวินกูไม่ใช่วินมึง What the วินกูไม่ใช่วินมึงมุกอะไรเนี่ย ไม่ได้หยาบนะครับเมื่อกี้มันตัวละครชื่อวินกูครับไม่ใช่วินมึง วินแปลว่าชนะครับแปลว่ากูชนะแน่นอน <laughs> มุกตัวอะไรเนี่ย โอเคมันตีมาแล้วได้ตีรัวๆเลยนะนาย เห็นเราไม่ตีแบบนี้เราก็แรงเหมือนกันนะ โอเค มาคนต่อมา Tag Battle เหรอ ฝึกวาคาจาโม่หน่อยอยากให้มันพัฒนาร่างเรือหลาย โอเคมา พวก NPC หน้า noob มาโอ้โอ แปลงร่างทำแมวอะไรครับ เตะซะเลยโอ้โอโดนฟ้าผ่าไปเรียบร้อยครับเดี้ยงครับ โอเคส่วนตัวนี้ก็ลุยเลย โอเค โดน Thunder มันไฟฟ้าใส่โปเกมอนไฟฟ้าด้วยกันเนี่ยนะบ้าไปแล้ว ไฟฟ้าช็อตแสนโวลต์ double kick ฝั่งนั้นทำไมมี Thunder ทำไมเราไม่มี อย่างนี้ต้องแจ้งแอดมิน เฮือกโอ้โหขี้โกงมากเลย เล่นแต่ตัวที่เราเสียเปรียบ โอ้พระเจ้ามันแย่มาก Quick Attack Double Kick ต้องจัดต้องจัด เฮือก โอ้โหจะตายเพราะไอ้พวก NPC พันนี้เนี่ยนะ ไม่ได้เราจะไม่แพ้ โอ้พระเจ้าเพิ่มเลือดทำแมวอะไรเนี่ย รู้อย่างนี้ Overheat ไปก็ดี โอเคเราจะใช้ท่าหัวร้อน Gaming กันนะครับ ถ้าเราฆ่ามันได้ก่อนโอเคฆ่าไม่ได้ ก็ตายสิครับตัวหนึ่งครับตายอีกแล้วครับแพ้ NPC ครับ โอเคครับไปอีกตัวหนึ่ง Overheat อ้าวใช้ไม่ได้อีชิบหาย Quick Attack Overheat โอเคตายก่อน เฮ้ย ก็ขอตัดไปตอนที่สู้กับไอ้พวกนี้เสร็จแล้วกันนะครับ นี่ผมก็ต้อง ใส่ item นะครับ โอเคใส่ item กันเถอะ ไอตัวที่จำเป็นเนี่ยต้องใส่ไว้ให้ครบทุกตัวเลยดีไหม บาโชนี่เอาไป ตัวนี้ต้องใส่ อันนี้ก็ด้วยนะ โอเค มาคาชาโมก็ด้วย ส่วนไอ ตัวอะไรนะ จูทอนี่ใส่กากๆก็พอ ไม่ต้องโหดๆไม่ต้องเอาแบบชั้นดี เอาชั้นกระจอกไปก็พอ โอเคดูเป็นการเสียน้ำใจกับคุณจูทอมากเลยนะครับ แต่ช่างหัวมันสู้ยิมกันเถอะ มาสู้กัน มาเลยเพื่อน ฉันไม่มีทางแพ้ถึงเวลจะเคลื่อนขึ้นมาหน่อยเดียวก็เถอะ เพิ่งไปฆ่าแถวละแวกนี้ไม่ได้ไปฆ่าไกลๆ โอเคครับ หวังว่าจะไม่ใช้อาร์เตเรียนะ ไม่ใช้ก็บ้าแล้ว มันใช้ครับ นี่เจ้าบ้านี่ ช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ อู้หูมันตีท่านี้มาเลย เกือบตายไหมนะ จัด Thunderbolt ไปอีกรอบ ไม่ตายครับ ทีนี้เราตาย GGWP ใช่ไหมคนที่พูดอย่างนี้เปล่า โอ้เพิ่งโอรันเบอร์รี่มาใช้เหรอ Wing Attack อย่าเพิ่มเลือดนะตัวเอง ตัวเองจ๋าอย่าเพิ่มเลือดได้โปรดทำไมเธอต้องทำกับเราแบบนี้ทำไม นี่จัดด้วยท่านี้เลยครับพี่น้องครับ Quick Attack ไปอีก โอ้ตีไม่เข้าเวรกรรมทัน เย้ฆ่าได้แล้ว หมดปัญหากับตัวบอสแล้วครับ หมดปัญหากับมันแล้ว ดูก่อนครับ ถ้าเอาไปตัวนี้ตายแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องปัญหาครับจะตายไม่ตายนะครับ ตายแน่นอนครับ เอมเบอร์ครับ เกือบตายครับ โคตรโหดครับ Sunny Day นี่มาเลยครับ Sunlight is Strong ครับ เพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟบ้าไปแล้ว เราเป็นธาตุไฟแล้วนายมาเพิ่มให้เราทำไม หรือว่านายเป็นคนดีเกินไป นายดีมากเลย ดังนั้นเราจะ ทำความดีเพื่อนาย ด้วยการเผาทั้งเป็น หัวร้อนเกมมิ่ง Overheat ครับ ไปตายแซะ ไอ้กระจอก ส่วนตัวนี้เลเวลใกล้จะอัพพัฒนาร่างแล้ว ก็ขอสักหน่อย เพื่อให้แก่โคโคโดระที่จะเปลี่ยนร่างเป็นโคโตระ ไปเลย Rock Chop อย่าตีด้วยท่าโปเกมอนน้ำมาเดี๋ยวตาย โอเคครับ ได้เวลาตายของเจ้าแล้ว Headbutt เอาเพิ่มเลือดทำแมวอะไรฮะ อย่าเพิ่มเลือดสิ เรายังไม่เห็นเพิ่มเลยนอกจากใช้เอฟเฟกต์นะ โอเค เอ้า อะไรเนี่ย ป้องกันทำไม อ่าฮะป้องกันเพิ่มขึ้นเหรอ เพิ่มขึ้นเพราะอะไรเนี่ย Safeguard เหรอ มันได้ใช้ไหมวะ ดูไม่ทัน โอ้โห ไม่พัฒนาร่างด้วย ไม่เป็นไรครับ ชนะแล้ว Feather Blade โอเค TM 40 กับท่า Aerial Ace ช่างหัวมันจะให้อะไรมา ไม่สนครับ กลับบ้านนะครับ กลับโปเกมอนเซ็นเตอร์ดีกว่า สกอนให้ยายูกิฉันเอง โอ้นายชนะยิมต้นไม้แล้วเหรอ นายแข็งแกร่งมากเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คุยอะไรไม่รู้นะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ รู้แค่ว่ามาถามเราว่าชนะแล้วเหรออะไรประมาณนี้ แล้วก็โคตรเก่งเลยนาย โอเค สวัสดีเพื่อน นายอยากไฟเรากันนะแม่กูไม่ได้พูดถึง contest เพื่อน โอเคครับ เช็คดูหน่อย เลเวลก็ใกล้จะ up แล้วว่า โอเค โอซูบาเมะฉันขอขอบใจนายมากเลย ที่นายมาช่วยสู้กับเราในวันนี้ ขอเป็นเกียรติอย่างยิ่งตบมือให้เขานะครับ เงียบ โอซูบาเมะนายอย่าเศร้าไปเลยถึงแม้ว่าจะไม่มีคนตบมือให้นายนะ โอเค นายก็มีหน้าที่แค่นี้แหละ ส่วนต่อไปเราจะมาฝึกเจ้านี่กันไอ้นี่ก็ใกล้พัฒนาแล้ว โคโคโดระก็เหมือนกัน ไอ้นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยอีกเวลเดียวเนี่ย โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องจากลากันไปเพียงเท่านี้ โอ้ลิ้นพันกัน ก็ต้องจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับก็ Subscribe for next part and thank for watching and bye bye เจอจีกิตครับผม อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ อยากอ่าน
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?